สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มโรงงานพาหม่วน วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการลับกรรไกรให้คมภายใน 1 นาทีนะครับเพื่อนๆ โดยการใช้ ขวดนะครับ ขวดอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆ ขอแค่ให้มีคอขวดแบบนี้นะครับ ก็สามารถลับได้เลยครับ นี่นะครับ ก็กรรไกรก็ไม่คมนะครับ ตัดไม่เข้านะครับเพื่อนๆ ครับ เราไปดูวิธีการทำเลยครับ ก็เอามาอย่างนี้นะครับ แล้วกรีดไปตามคอขวดครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็คมจริงๆนะครับเพื่อนๆ ก็เข้าพลาดเลยนะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้ก็ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง หนุ่มโรงงานพาหม่วนด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ มาพบกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ